สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม นี่เลย เป็น ขนมโอเดนย่านะครับ กับการ์ดดราก้อนบอลอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้เหมือนมัน จะเป็นการ์ดแบบใหญ่นะเขาขายเป็นกล่องเลยครับ รอบนี้มาเป็นกล่องกล่องละ รู้สึกจะ 49 บาท ผมก็ไปเดินเซเว่นแล้วก็ ไปเจอมา 4 กล่องนะครับก็ได้มา 4 กล่องกล่องนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ แล้วก็กินขนมไปแล้ว ขนมก็อร่อยดีนะครับ คือโอเดงย่าเนี่ยเป็นขนมแถมการ์ดที่ ไม่เหมือนขนมแถมการ์ดทั่วๆไป คือส่วนใหญ่อะไอ้พวกขนมที่มันแถมการ์ดขนมมันจะกินไม่ค่อยได้ ขนมมันต้องทิ้ง นะครับเพราะขนมมันไม่ค่อยอร่อยใช่ไหม คือเอาแต่การ์ดอย่างเดียวแต่โอเดงย่าเนี่ย ไม่ใช่ ขนมแม่งอร่อยมากเลยผมกินไปแล้วแต่ห่อมันจะเล็กหน่อยนะห่อมันจะประมาณนี้ ที่มันอยู่ในกล่องเนี่ย ส่วนการ์ดนะครับ ผมยังไม่ได้แกะออกจากซองนะ การ์ดแม่งใบเบ้อเร่อเลย <laughs> โห ใบใหญ่มากเลยผมเทียบกับของเก่าให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้จะเป็น เวอร์ชั่นทั่วไปนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ผมเลิกเก็บไปพักแล้วนะ เพราะว่า เหมือนเขาเปลี่ยนซีรีส์อ่ะเขาเปลี่ยนเป็นเซนเซย่าผมก็เลย เลิกเก็บ แล้วก็ประเด็นคือแม่งหาซื้อยาก นะครับ โดนเหมาตลอดเลยนะครับขนมมันอ่ะ ก็เลยแบบเลิกเก็บนะครับ จะให้ไปซื้อตามกลุ่มตามอะไรก็ ขี้เกียจอะอยากแบบเอามาลุ้นเองมากกว่า นะครับ อยากไปหาซื้อตามเซเว่นแล้วแบบ คือไปเจอเองอะได้ซื้อแล้วก็ จะได้แกะการ์ดมาลุ้นเองอะไรเงี้ย แต่คือสุดท้ายมันก็โดนเหมาหมดนะครับ ผมก็เลยแบบ เลิกเก็บแล้วกัน แล้วก็เขาเว้นช่วงของดราก้อนบอลเป็นเซนเซย่านะ เซนเซย่าผมก็ชอบนะ แต่ผมไม่ได้แบบ ชอบเท่าดราก้อนบอลไง อันนี้ก็ แถมเป็นดราก้อนบอลอีกครั้งนะครับ แต่ว่าการ์ดใบใหญ่มากเลย เนี่ยใบเบ้อเร่อเลย นะครับ ซองก็ใหญ่มาก อันนี้จะเป็น บอกเรานะครับว่ามันมีการ์ดแบบไหนบ้างนะครับ ก็จะมีการ์ดหายากระดับพิเศษนะครับ HR 1 ใบ ไอ HR 1 ใบเนี่ยรู้สึก หนึ่งแบบมันมี100 ใบ รู้สึกมันจะเป็นการ์ดหย่ำฉาที่มันโดนไซไบแมนฆ่าตายอ่ะ ไม่โคตรปั่นเลยนะครับ ใครจะคิดว่าจะเป็นการ์ดนั้น ฮามากนะครับสำหรับการ์ด HR แล้วก็ HR นะครับ แบบพิเศษนะ ปั๊มทอง 21 แบบนะครับ การ์ดพิเศษ R 22 แบบ แล้วก็ NC เหรอ 47 แบบนะครับ การ์ดธรรมดา ผมว่า ผมน่าจะได้แค่การ์ดธรรมดาแน่เลย ดูจากดวง <laughs> ช่วงหลังไม่ค่อยดีด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอแกะ ไอ้3กล่องตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นการ์ดไปด้วยกันนะ แกะออกมาแล้วนะครับ ซองการ์ดก็จะมี เหมือนมันจะมีหลายแบบนะ ผมได้ซองการ์ดมาทั้งหมด 3 แบบ ไม่แน่ใจว่าซองนี้มันมีกี่แบบนะครับก็จะได้มาเป็น ซาก้าของ เซลใช่ไหมเซลเกมฟิเซอร์ใช่ไหมอันนี้ ก็นี่เป็นโกคูนะครับ ซูเปอร์ไซย่า ประมาณนี้ นะกลับมาขึ้นเตา แล้วก็ขนมนะครับ ขนมมันจะห่อประมาณนี้ห่อเล็กมาก ไม่แน่ใจว่ามันคือการ์ดแถมขนมหรือขนมแถมการ์ด <laughs> นะครับนี่ขนมนะครับ เหมือนเป็นการ์ดแถมขนมเลยอะไม่น่าใช่ขนมแถมการ์ดละดูดิ แต่ขนมอร่อยนะ เป็นรสอะไรนะ เป็นรส spicy chili นะครับ อร่อยนะ ผมกินมาแล้ว นะครับ ขนมเขาอร่อยมากเลย โอเค ก็อันนี้การ์ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวผมแกะก่อน เฮ้ย เดี๋ยวผมตัดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน มาทุกคน ผมแกะออกมาแล้ว เราจะมาลุ้นจาก ฟรีเซอร์ก่อนนะครับ ซองฟรีเซอร์ มาดูว่าจะได้อะไร การ์ดรู้สึกจะมีสองใบนะเหมือนเดิม อุ๊ยตัดไม่ขาดด้วย อ่ะปึ๊บ แกะก่อน มาดูว่าจะได้ การ์ดดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห ใบเบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> ใบใหญ่มาก กับ ไอ้ของปกติ โอ้โห คนละเรื่องครับ อุ้ย ธรรมดาแล้ว เปิดมาแบบนี้มือไปโดน ธรรมดาแล้ว โอเค ช่องผมอาจจะเป็นช่องที่แบบ เปิดการ์ดได้ไม่ค่อยน่าลุ้นเลย อ่ะ พลิกปุ๊บ โอ้โห ธรรมดาล้วน เป็นอะไรวะเนี่ย อุ้ยแต่ใบใหญ่ดีอะนะครับ เป็น โกคูเบจิต้า แล้วก็ ฟรีเซอร์นะ อันนี้น่าจะระดับ N ใช่ไหม ธรรมดาทั่วไป อ่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปครับ นี่ เซลครับ โอเค ขอแบบ ลุงๆบ้างได้ไหม โอ้โห ไม่น่าลุงแล้วแหละ มา ไม่ลุงละ ได้ยากครับ ไอ้การลุงๆอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่ละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฟรีเซอร์ เฮ้ย แต่การ์ดว่าการ์ดมันสวยว่ะ แล้วก็เป็นฉาก ฉากก่อนจบนะครับ ของภาค Z โกคูเจอกับอูบุนะครับ อีกฉากคลาสสิก โอ้โห อันนี้ฟรีเซอร์ ภาค Z ครบทุกร่างไหม ไม่น่าครบนะ ขาดร่างที่มันเป็นหุ่นยนต์เนาะ เมกาฟรีเซอร์ เอ๊ะ ไม่ซ้ำก็บุญแล้วครับ ไม่ซ้ำก็บุญแล้วจังหวะนี้ อ่ะ ต่อไปจะเป็นซองของโกคูนะครับ โอ้โห น่าจะเอ็นรัวๆเลยมั้งเนี่ย ของดีน่าจะไม่ได้ละ โอ้โห นี่แต่มันสวยนะ ผมว่าการ์ดมันสวยอะ ลายมันอะ ไม่ซ้ำก็โอเคนะครับเนี่ย ได้มา นี่เลย โกเทนคูส อัลติเมทโกฮังเวจิโตะ แล้วก็แก๊งทีมแซด อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เบจิต้า บุกโลกหรือเปล่าวะจำไม่ได้ละ <laughs> อ่ะ โอเคครับ สุดท้ายแล้วครับไปเร็วๆเลย ไม่ต้อง สาธยายเยอะ ฉีกไม่ขาดอีกแล้วตัดไม่ขาดอีกเอ้ย เอา มา ออกมา ลุงลุงขอลุงลุงโอ้โหเกลือ เกลือแล้ว ใบสุดท้ายเกลือไหม ไม่เหลือครับ เกลือล้วนแต่ไม่ซ้ำก็โอเคนะเนี่ย นะครับก็ ไม่ได้เลยที่เป็นลุงลุงอะไรอ่ะไม่ได้เลย นะครับแต่ ผมว่าไม่ซ้ำแม่งก็โอเคละนะครับและนี่ก็จะเป็น ทั้งหมดที่ผมได้มานะครับโอ้โหไม่ซ้ำนี่ถือเป็นบุญมากเลย การ์ดพี่ก็ใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวผมค่อยหาซอง ขนาดซองใสๆมาใส่แล้วกัน นะครับนี่เลย ที่ผมได้มาครับ ชอบใบนี้มากเลย ฟิเซอร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปิด Big Card โอเดนย่านะ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับอาจจะหายากหน่อยเพราะว่า ใครที่เขาเจอส่วนมากเห็นกี่กล่องกี่กล่องเขาก็เหมาหมดอ่ะ <laughs> เขาก็เหมาหมดนะครับ ก็กล่องละ49เนาะอันนี้กล่องละ49นะครับ หาซื้อกันได้ก็ที่เซเว่น หรือไม่ใครที่แบบอยากได้แค่การ์ดไม่อยากกินขนมอย่างเงี้ยก็ตามกลุ่ม Facebook อ่ะเขามีแบบซื้อขายการ์ดอยู่ ก็ไปหาดูแล้วกันนะครับหากลุ่มที่มันดีๆหาคนที่มัน ดูไว้ใจได้จะได้ไม่โดนโกง นะครับตาม Shopee Lazada ก็มีนะเอาแค่การ์ดมาขายอ่ะ ก็ไปหาดูกันได้แล้วกันบอกช่องทางให้ละ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ไอ้พวกแบบ ลุงๆเลยได้มาแค่เหมือนเป็นการ์ดธรรมดานะเนี่ยนะครับการ์ดธรรมดาหมดเลย ก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ซ้ำถือว่าโอเคแล้วสำหรับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ